อาจารย์ในมื้อนี้นะครับ เป็นชาวพุทธและชาวอื่นเพิ่นก็บ่เฮ็ด <laughs> เนาะ ชาวพุทธ พุทธศาสนาเพิ่นว่า ศาสนาพุทธเพิ่นก็มารวมกันทำบุญเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คนเฮานะครับ มันก็หมดเท่านี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มีหยังนะ บ่ได้มีหยัง เอาหยังไปก็บ่ได้นะครับ สร้างหยังไปก็บ่ได้ เพิ่นว่า ตามโบราณเพิ่นเว้าดอก เฮาเฮ็ดไว้ทรัพย์สินอย่างต่างๆ นะครับ ก็เอาไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แต่กรรม กรรมนำพาไปเพิ่นว่าเนาะ แล้วแต่กรรมนำพาไป สมบัติใดแท้ก็ตามสร้างได้เพิ่นว่าเนาะ ของมนุษย์ก็คือกรรมเพิ่นว่า จะชั่วดีสูงต่ำหรือดำขาวเพิ่นว่าเด้อ ตามเพิ่นเว้าเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ตั้งแต่เกิดนะครับ ตั้งแต่เกิด กรรมตามติดไปทุกคราวเพิ่นว่า และติดตามจนยาว จนถึงตายพุ้นเด้เพิ่นว่าเนาะ จนตายเพิ่นว่า บ่มีหยังที่ไปชดใช้แทนได้นะครับ เรื่องกรรม เรื่องอหย่างต่างๆ นะครับ กะเฮาเฮ็ดบุญอหย่างต่างๆ นะครับ กะบุญกรรมนะครับ ในการนำเฮาไปนะครับ แต่ทรัพย์สินเฮาเฮ็ดไว้หลายๆ ก็เอาไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ จังใดเฮาก็เฮ็ดไปตามโบราณเพิ่นเว้าน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไปตามโบราณเพิ่นเว้านะครับ ก็ได้ส่ำใดก็เอาเพิ่นว่า <laughs> แต่คู่มื้อนี้นะครับ กระทั่งพระพุทธศาสนามันก็บ่เสื่อมดอกเนาะครับเนาะ คนได้มันเสื่อม <laughs> นะครับ คนเข้ามานะครับ ห่มผ้าห่มหยังก็เสื่อมนะครับ ก็คือเขาข้าวนี่ล่ะ สีกากอบ สีกาแก้ว <laughs> พระดังๆ ขั้นเทพขั้นธรรมอีหยังไปหมดนะครับพี่น้อง บ่ทนเด้ ของหมู่นี้เนาะ มีพระรูปหนึ่ง ผมก็ได้ฟังเพิ่นสัมภาษณ์อยู่ดอก เพิ่นก็เปิดเผยอยู่จักหน่อยเนาะ สีกาทำลาย เพิ่นว่าเรื่องทำลายศาสนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็อย่าเพิ่นเนาะ ของเพิ่นนั่นน่ะ ประตูประตูมันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไรเฮาก็ทำบุญไว้ เพิ่นว่า คือเพิ่นเว้านั่นล่ะเนาะ อันเฮาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็ คันเสาบ่ดีมันก็บ่ดีได้เฮือนนะครับเนาะ แต่เฮือนสิดีนั้นก็เพราะเสาเพิ่นว่า เฮาคนนั้นก็เอาเป็นท่านเป็นผู้เพิ่นว่า ศึกษาดูแจ่มแจ้งเห็นแล้วจึงค่อยทานเพิ่นว่า บุญแม่เป็นวิมานแก้ว คนบุญแม่ไปอยู่ บาปเป็นของอยู่พุ้น มักจึงยังเห็นเพิ่นว่า คันจะกินทานสร้างวางปัจจัยให้มันคืนเด้อเพิ่นว่าเนาะ ท่านเจ้าคุณคนทางท่านได้ก็บ่บาปนะเพิ่นว่าท่านเจ้าท่านที่บ้านย่อมือให้มันคืนเพิ่นว่า แต่จังใดก็เฮากินเฮาทานร่วมกันก็ เฮ็ดใจดีๆเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะอย่าไปหายลูกหายหลานนะ <laughs> กันไปหายลูกหายผัวกันลูกมาบ้านโอ้ยบ่ได้บุญเลย <laughs> ก็จังใดก็อดเอาเนาะพี่น้องเนาะอดเอามื้อนี้ อดเอา เฮาไปเฮ็ดบุญซะก่อน เพิ่นว่าคือเพิ่นเว้าแต่ก่อนจะสิ้นลมหายใจเพิ่นว่าเฮาก็ตั้งจิตว่าพุทโธธัมโมสังโฆเพิ่นว่าเนาะ คนเฮานี่อาจสิบ่ได้ตกนรกนะเพิ่นว่า คัน เฮาบ่ระลึกอันนี้เนี่ยอาจสิไปทางมันเปลี่ยนนะพี่น้องเอ้ยอาจสิไปทางที่หมู่ไปหลายๆ ก็ผมก็เว้าไปตามเพิ่นเว้าไปตามเพิ่นเว้าแต่แท้จริงนั่นแหละก็บ่มีใครพิสูจน์จักคนดอกของมัน แต่บาปบุญนี่มีอีหลีนะพี่น้องเอ้ยบาปบุญนี่มีอีหลี ไปเฮ็ดบาปก็ได้บาปนะครับเป็นโทษเป็นโทษเป็นอย่างต่างๆนะครับก็บ่ได้เอาแต่ผู้ใดเด้ออันนี้มันตามนั้นอีหลีเนาะ ผู้ใดเฮ็ดบุญเพิ่นก็ได้บุญทำดีอย่างต่างๆนะครับแต่ความดีนั้นก็บ่ยอม สูญหายไปทางไหนเพิ่นว่าบ่ยอมสูญหายไปทางไหนแม้แต่คนยังบ่อยู่เพิ่นก็ได้จมหาได้เว้าหานะครับว่าคนนั้นผู้นี้นะครับ เพิ่นเป็นคนดีจังนั้นจังสีนะความดีนี่คือบ่เลื่อนหาย ไปง่ายๆนะครับพี่น้องความดีนะครับถ้าความบ่ดีนี่ บ่โดนนะครับก็สิหมดไปหมดไปนะครับก็ บาปบุญก็คือว่ามีจริงนะครับ ทาง เจ้าคุณหรือว่าหลวงพ่อหลวงตานะครับเพิ่นผู้มีบารมีสูงนะครับเพิ่นก็คิดว่าบุญเพิ่นนะครับบุญเพิ่น ที่ได้สร้างได้สามารถปฏิบัติธรรมอย่างต่างๆนะครับมีคนเคารพนับถือ นะครับเพิ่น อย่างต่างๆอยู่ไสพระเจ้าก็ไปหานะครับที่เพิ่น ภาวนานะครับจำศีลภาวนาตั้งจิตอธิษฐานได้นะครับคือ หลวงตาที่ดังๆนะครับ หลายหลวงตานะครับผู้มือนี่ก็ดี ดังอยู่เดียวนี้ก็หลวงตาอยู่กาฬสินธุ์นะครับ ก็รู้สึกว่าดังขนาดนะครับเดี๋ยวนี้ฮอดแม่ทัพเมืองต่างๆนะครับเพิ่นก็มานะครับก็เอาแจกของแจกยังให้ พวกทหารพวกยัง เป็นกองทัพเพิ่นก็มาเอานะครับไป รดน้ำมนต์นะครับให้ พี่น้อง เพิ่นว่าบุญนะครับพี่น้อง บุญนะครับ ฟังเว้าไปเว้ามาผมก็จักสิเว้า
10 นาที
ก็ที่ขอยุติไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คือเว้าไปมันก็สิโดนสินานไปนะครับ ให้เงียบๆ ในจักหน่อย อยู่เฮือนผมนั่น โอ้ย เฮือนใกล้วัดอยู่พี่น้องเอ้ย ก็แต่ตี 3 พี่น้องเอ้ย นอนก็บ่หลับ เที่ยงคืนแย่เข้ามาหน่อย โอ้ย นอนก็บ่หลับ หิวนอนมากก็ โอ้ย กูรักเลยผู้ข้า เว้าบ่ได้เด้ ผมก็เลยคันที่เว้า โอ้ย ก็ไม่ได้ไหล ก็เพิ่งเปิดดังโพด เขาเจ้าบอกว่าให้ย้ายเฮือนหนีแม่ เพราะว่าเขาบ่อยากหนี
ปีเห็นคู่หน้าคู่ตานะครับเนาะ ลงมาวัดมาวา มาวัดมาวา มาทำบุญหาบรรพบุรุษเพิ่นว่า คือเป็นประเพณีเฮาสืบทอดกันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเนาะ ปู่ย่าตายายพาเฮ็ด เฮ็ดนำเพิ่นล่ะ แล้วเฮาก็อนุรักษ์ประเพณีไว้เนาะ อนุรักษ์ไว้ สมัยยังเป็นเด็กน้อยเนาะ คันบุญห่อข้าวดีใจ ดีใจ ดีใจ ลงไปวัดเนาะ ไปขอข้าวต้มขนมนำยาคู โอ้ย บุญห่อข้าว บ่ได้รู้จักหยัง แต่เพิ่นเฮ็ดเพื่อหยังเฮาก็บ่รู้เนาะ ที่จริงก็ เอากินขนมข้าวต้มเขาล่ะ บุญห่อข้าวเนาะ มันก็เป็นประเพณีของเฮา ความเชื่อ ความเชื่อเนาะ ความเชื่อ ตามมาจากสมองเฮาก็บ่ได้นะครับเนาะ สิ่งใดที่ทำให้เราก็เป็นบุญเนาะครับ มันเป็นบุญอย่างหนึ่ง เอาเห็นแล้วเฮาจะสิเว้าหยังเนาะ ให้ท่านนายกสังวาสเว้าจักหน่อย ท่านนายก เพิ่นว่าเพิ่นสิบอก ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่รองนายกนะ บ่ได้สิเป็นให้